มาลัยดอกหญ้านี้ฝนทำจากหญ้าในสวนนะคะ ฝนเคยซื้อเมล็ดมันมาปลูกครั้งหนึ่งแล้วทีนี้มันก็ลามไปทั่วทั้งสวนเลย ส่วนไหนที่เมล็ดมันหล่นลงไปมันก็ขึ้นเต็มไปหมดค่ะ จะตัดทิ้งก็เสียดาย แล้วก็จะเอามาใส่ช่อเยอะเกินไปลูกค้าก็จะบอกทำไมมันมีแต่หญ้าอีก ก็เลยต้องหาวิธีเพิ่มมูลค่าให้มัน ดอกหญ้านี้ข้อดีของมันคือมันทนนะคะ มันเป็นวัชพืช เอามาถึงเราก็มาแต่งใบแต่งอะไรออกก่อน จับเป็นช่อง่ายๆ เอาไว้ขายก็ได้ค่ะ หรือบางทีฝนก็ จับแขวนไว้สำหรับจัดออกมาแห้งทีหลังนะคะ ถึงจะเป็นหญ้าฝนก็ขายราคาเท่ากันกับดอกไม้ทั่วไปนะคะ คือกำละสิบยูโรหรือประมาณ สามร้อยสี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบ บาท เท่ากันหมดเลย แต่ถ้าเราไม่ทำให้ลูกค้าเห็นบางทีเขาก็นึกไม่ออกจินตนาการไม่ออกอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้ามันขึ้นไปอยู่ในร้านดอกไม้ที่หรูๆ มันตกก้านหนึ่ง
ห้าสิบเซนก็ประมาณ
ห้าสิบเซนเลยนะคะ สามบาทห้าบาทอะไรเงี้ย มันก็เงินทั้งนั้นแหละเนาะ แต่ว่าพอมันอยู่ในสวนเราเห็นเยอะๆดาดดื่นอย่างนี้เขาก็เหมือนมันไม่มีราคา เราต้องมาสร้างมูลค่าให้มันให้ลูกค้าเห็น เราจะได้ขายได้ราคาดีกว่าทิ้งเปล่าๆ วันนี้เทคนิคที่ฝนใช้คือเทคนิคการพันลวดนะคะ คือจับดอกไม้เป็นช่อก่อน สามสี่ ดอกก็ว่ากันไป แล้วก็มัดไปค่ะ มัดไปเรื่อยๆ จนรอบวง ปกติฝนก็จะมัดนะคะ หนึ่ง สอง สาม เรียงกัน แล้วก็สับหว่าง หนึ่ง สอง แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ หนึ่ง สอง แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม พอจะนึกภาพออกไหมคะ แล้วทีนี้ก็ด้านหลังเราไม่ ไม่ ไม่มัดนะคะ เพราะว่าเราจะโชว์แค่ส่วนของด้านหน้าใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็จะประดับด้วยโบนะคะ ฝนใช้เชือกป่านสีธรรมชาติ เพราะว่าจะมันจะได้ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาตินะคะ อันนี้ เราจะปล่อยให้มันแห้งไปเอง ตอนแรกก็แขวนโชว์สดๆเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ พอทิ้งนานไปมันแห้งมันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลนะคะ พอสำเร็จเป็นพวงอย่างนี้แล้วราคามันก็จะขึ้นไปที่ ห้าสิบ ยูโรนะคะ ห้าสิบ ยูโรก็ตีไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทหรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทประมาณนี้ ดอกเหลืองๆนี่ฝนก็เก็บมาจากข้างทางนะคะ จริงๆมันก็เป็นวัชพืชเหมือนกัน กลิ่นมันจะหอมเหมือนน้ำผึ้ง ซึ่งฝนชอบมากเลย ดอกหญ้ามันก็สวยของมันนะคะ ถ้ามันอยู่ถูกที่ถูกทาง มีวิดีโอที่ถ่ายเก็บไว้เยอะเลย เรื่องการจัดดอกมุ้งดอกไม้เรื่องอะไร แล้วก็เรื่องการปั้นดินด้วยอะไรด้วย คือทุกอย่างมันเป็นงานที่ฝนชอบแบบฝนเลือกไม่ได้ ฝนก็เลยอยากให้ทำคลิป how to เรื่องอะไร เม้นไว้บอกหน่อยนะคะ จะได้ ทำก่อน เพราะว่ามันมีหลายเรื่องอยากเล่าบางทีก็จับต้นชนปลายไม่ถูกว่าควรเล่าเรื่องไหนก่อนดี